โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ และนี่ก็คือตรงที่ construction เขาอัปเดต อ่า เขาอัปเดตมาใหม่เนาะท่านผู้ชมนะ โอ้ว้าวก็มันเอียงนี่นะ นะครับผม เขาอัปเดตมาใหม่นะครับผมท่านผู้ชม แล้วก็เฮ้ย โอ้โห ดูเห็นไหม ขนาดไอ้นี่ยังลอยเลยเห็นไหม เขาเพิ่งอัปเดตมาเห็นไหม วางมึงก็วาง วางยังไม่ละเอียดเลย มีไอ้นี่คว่ำอยู่ด้วย โอ้โห สุดยอด สุดยอดนะครับผม ก็เขาอัปเดตมาใหม่นะครับท่านผู้ชม โอ้โห เดินทะลุได้เลยวะปีนได้หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โดดได้เลย ปีนไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อครับผม นะครับ ไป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 เดี๋ยวไปทำงานกันต่อเลย ก็คือ อ่า เราขุดตรงนี้เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่ะ เราวาไปหาเจ้าแคท เออ อะไร โอ้โห ผมเข้าเกมมาผมงงเลยท่านผู้ชม อะไรครับเนี่ย โอ้โห ดูดูแล้วดูล้อ ตอนแรกที่เราก่อนที่เราจะมารับงานนี้สังเกตได้ว่ามันจะมีเครนตัวนี้ใช่ไหม แล้วงั้นก็แสดงว่าผมต้องทำงานนี้แบบว่า ผมต้องทำกับ อ่า ผมต้องทำงานนี้กับเครนตัวนี้ไปให้จบงั้นเหรอ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เออเออแล้วสิ่งที่ผมรอคอยนะครับผมก็นั่นก็คือการถ่ายภาพนะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่คือบั๊ก แบบประหลาดมากๆเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน โอ้โห สิ่งที่ผมรอคอยก็คือการกดค้างเพื่อข้ามเวลานะครับผมนี่แหละ ตอนแรกมัน ตอนแรกมันทำมาดีไง แล้วก็ซูมได้ด้วย ตอนแรกมันทำมาดีนะครับผม ทีนี้มันเอาออกทีนี้เออพออัปเดตใหม่แม่งก็เอาออกไอ้บ้า มึนชิบหาย เอาออกทำไมก็ไม่รู้ นี่ contrast จัดๆดิเห็นไหมอ่า อันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ย เอาไปไม่ต้องแต่งเลยนี่มา โอ้โห เนี่ยทำไปไม่ต้องแต่งเลยเนี่ย โอ้โห ดูดิ นี่คืออะไรครับเนี่ย โอ้ยเหลือง <laughs> เหลืองชิบหาย ไอ้บ้าเกมยิ่งเหลืองอยู่แล้วยิ่งเหลืองไปกันใหญ่อีก อันนี้คืออะไรครับเนี่ย สุดท้ายคืออะไรวะ สุดท้ายคืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ อุณหภูมิอ๋อ สามารถทำเมฆได้ด้วย โอ้โห ก็ไม่บอก อ๋อ อุณหภูมินะครับผม อ่า อุณหภูมิ เยอะๆหน่อยอ่ะ อ่า เอาถ้าถ้าอุณหภูมิต่ำมันจะเป็นยังไงวะท่านผู้ชม อ่าเอ้ย แล้วผมมาทำอะไรครับเนี่ย ผมมาทำอะไรเนี่ยลุงพี่ ผมมาทำอะไรเนี่ย โอเคตัด โอ้โห เป็นบั๊กที่สุดแสนประหลาดนะครับผม นะ แล้วผมจะเดินออกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูดิ โอ้โห แล้วดูดิ เอาเดี๋ยวให้ดูชมก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้ชมก่อน เข้าเกมมาเป็นแบบนี้เลยครับทุกคน แล้วเราขึ้นไปได้ไหมวะ ผมอยากรู้เหมือนกัน ผมเราเราเราสามารถขึ้นไปได้ปะเดี๋ยวลองลองดูนะครับผม อ่ะลองดูลองดู โอ้ขึ้นไม่ได้ทะลุครับผมโอ้โหแล้วแล้วดูล้อมันเดินเดินทะลุนะครับ ดูล้อมันนะเอ้ยเดินเอ้ยไหนดูที่ว่าเดินเหยียบได้ปะกระโดดเหยียบได้ปะ เอ้ยไม่ได้ว่ะโอ้โหทะลุ โอ้ทะลุอย่างนี้ก็แสดงว่าเอารถออกได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขึ้นรถกันเลยครับผม ไป เดี๋ยวลองดูดิ ยกบูมได้ปะ อ๋อได้นี่ไง โอ้โหถ้างั้นผมแสดงว่าผมต้องทำกับงานนี้ไปจนจบงานเลยใช่ปะเนี่ย พี่ ผมต้องอยู่กับเครื่องอันนี้ไปจนจบงานเลยเหรอ ใช่เหรอ โอ้อะไรครับเนี่ย โอ้โหเอาฮะดูกันครับ ผมต้องเอารถออกนะครับผม เออไอการแท็กดวงตาน่ะ มันทำยังไงวะ มันตั้งค่ายังไงวะการแท็กดวงตาที่มันหมุนอะที่เอาอัปเดตมาใหม่อะ อันนี้คือเล่นหลังอัปเดตนะครับผม เล่นหลังอัปเดตอะ การแท็กดวงตามันทำยังไงวะ อ่ะเดี๋ยวดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับผม เยอะโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย คืออะไรอะเททรายอ๋อโอเคผมต้องลงไปดัมข้างล่างใช่ไหม นี่ผมต้องอยู่กับไอ้นี่จริงๆเหรอ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอารถดัมนะครับไปรับทรายที่ตรงบริเวณหน้างานอีกหน้างานหนึ่งนะครับเพราะว่าเราสต็อกไว้แล้วเรียบร้อย นะครับผมเอาแค่รถดัมไปวิ่งนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องอยู่กับไอ้ตัวนี้ซึ่งมีเงาด้วยนะโอ้โห ต้องมีตัวนี้อยู่ด้วย มึนชิบหายมันเข้าเกมมางงเลย อะไรวะ เข้าเกมมาผมงงเลยเอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย ดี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  เดี๋ยวดูว่าทำเสร็จแล้วมันจะยังจะอยู่ไหมถ้าอยู่แสดงว่าบั๊กจัดๆเลย บั๊กจัดๆเลยนะครับผม ไปว่ากันไปนะครับผมทำงานไปชิวๆนะครับผม สบายสบาย ชิวเฉียวชิวเฉียวคือผมอยากจะบอกว่าตอนที่ผมอัดอยู่ตอนเนี้ย ปกติผมจะอัดคลิปตอนบ่ายใช่ไหมประมาณบ่ายเที่ยงบ่ายโมงอ่ะ คลิปตอนบ่ายแต่วันนี้ครับเที่ยงคืนครับผม อาจจะพูดเบาๆสักหน่อยนึงก็อ่าก็ให้อภัยกันด้วยนะครับผม เที่ยงคืนครับผมตอนนี้คือเที่ยงคืนนะท่านผู้ชมโอ้โหนู่นมีตู้คอนเทนเนอร์ด้วยท่านผู้ชม เที่ยงคืนนะตอนนี้นะ อ่ะเผื่อคนดูอาจจะไม่เชื่ออ่ะขับรถไปแล้วก็ อ่าวิ่งไป เออมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่อู้ เอ้าโอ้แล้วผมขับรถมาถึงตรงนี้ <laughs> ขับมาถึงที่เดิม มึงก็ warp ที่เดิมอีกโอ้โหไอ้บ้าเออ ขับรถมาถึงที่เดิมมึงก็ warp ลงมาหน้างาน อ่ะผมอยากขึ้นไปถ้าผมอยากขึ้นไป โอ้ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยเอาเผื่อเขาดูอาจจะไม่รู้นะครับผมว่ามันเที่ยงคืนนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะนี่คือเที่ยงคืนเวลาเที่ยงคืนนะครับผม เห็นไหมศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามเนี่ยเห็นไหม น่าจะเห็นนะครับผม เห็นไหม ศูนย์ศูนย์สามเนี่ยอ่ะ อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยอ่ะแม่งเที่ยงคืนครับผมโอ้แบบ เป็นการอัดคลิปที่ดึกมากนะครับผมเป็นครั้งน่าจะเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยแล้วก็ว่าได้นะผม เป็นการอัดคลิปที่ดึกมากๆนะครับผมปกติก็สามสี่ทุ่มก็พอแล้วนะครับผมแต่นี่เที่ยงคืนครับผม อ่ะก็ว่ากันไปครับทุกท่านครับ ทำไงได้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับผม หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แวะกินกาแฟสักหน่อยไหมนะครับผมโอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชม เราเลี้ยวตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะไปรับสายนะครับเอ้ยเลยเลย เกือบเลยเกือบเลยโทษทีโทษทีพี่ ผมกลัวครับพี่ขอโทษครับพี่ เอ้ยเราไปเลี้ยวซอยหน้าก็ได้ไม่ใช่เหรอ เออเนาะ ก็วันนี้ก็มารับทรายเป็นวันแรกนะครับผมนะแต่ว่าหน้าปกก็จะเป็นบั๊กไอ้บ้านั่นแหละนะครับผม บั๊กบ้าบอคอหอยพอกนะครับผม คือเราก็ต้องมาวนตรงนี้ใช่ปะ วนตรงนี้ตามหลักกฎหมายก็ต้องไปวนตรงไหนอะ แต่ว่าผมไม่ใช่กฎหมายไง แล้วรถไอ้นั่นมันอยู่ทำไมเฮ้ยทำไมมันอยู่อย่างนั้นวะเนี่ยเฮ้ยเอ้า ทำไมมันอยู่อย่างนี้อะ เอ้า ไอ้บ้าแม่งเข้าเกมมาแม่งบั๊กกระจายเลยท่านผู้ชมเอ้ย บั๊กกระจาย เอ้าไอ้นี่มึนอะไรของมันวะเนี่ยดู ดู มันมึนอะไรอีกเนี่ยเราเข้ามาแม่งบั๊กกระจายท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห มีวันไหนที่ผมจะไปเจอบั๊กบ้างเนี่ยโอ้โหแล้วดูเข้าเกมมา น่าจมดินครับผมเอ้ยเอ้า อ๋อคันเดิมเนี่ยเอ้ยอ๋อแล้วมันมีรถคันใหม่มาด้วยเดี๋ยววิดีโอหน้าพาดูรถปูนคันใหม่โอ้ไม่ใช่วิดีโอหน้าหรอก ก็น่าจะเป็น วันต่อไปนู่นแหละ <laughs> เอ้ยวันวันที่แบบว่ามีมีงานปูนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูวันที่มีงานปูนนะครับผม เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูโอ้โทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ เดี๋ยวผมไปรับอ่าหินก่อนแล้วกันนะ โอเค คือเราต้องตักเองนะท่านผู้ชม มันต้องถอยไปประมาณไหนวะผมไม่ขูดทางเลยเหรอวะเนี่ย ฮะอ๋ออ๋ออ๋อถอยมานี้ก็ได้อ่า ต้องตักเองนะครับทุกคนมาเอาหินต้องตักเองอ่ะ เพราะว่าไม่ไม่มีคนขับนะครับคนขับไม่อยู่นะครับผม คนขับ เจ ซี บี คันนี้ไม่อยู่นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขับให้ลูกพี่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงฉันเลยมา ผมมองว่าเราทำทางก่อนไหม ทำทางให้รถยืนก่อนไหม อ่ะขับเองก็ได้ไหมเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยตักเนาะสำหรับหินเนาะ ทำทางให้รถยืนก่อนวะ ชื่ออ่ะ อ่ะ ลูกพี่ขยับไปออกไปก่อนได้ไหม ผมไม่รู้ไงว่ารถดำมันจะมาทางนี้ เดี๋ยวเอาให้ลูกพี่เราขยับออกไปก่อนโอ้ ขับคนเดียวครับคนขับไม่อยู่อดีตท่านผู้ชมเอ้ยผมก็ต้องโดดขึ้นโดดลงอยู่อย่างเงี้ย อ่ะประมาณนี้แหละ ใครแม่งเปิดเพลงอีกแล้ววะเนี่ย โอ้ยหนอเปิดแต่เพลงเว้ยโอเคขับเองคนเดียว ทำงานคนเดียวเขาเขาทิ้งแค่รถไปให้นะครับผมคนขับไม่อยู่ อ่ะ เขาทิ้งรถไว้ให้แล้วเขาก็ไป ดีไหมทิ้งรถไว้ให้ <laughs> ทิ้งรถไปให้แล้วก็ไป ทิ้งแล้วก็ไป อืออ่ะ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอหน้าวิดีโอหน้าวิดีโอหน้าเดี๋ยวเราจะมาตักกัน โอเค ก็ นะบั๊กสองสามอย่างนะครับผม อืออ่ะ เฮ้ยมึงบีบแต่ให้ใครล่ะขับคนเดียวอ่ะ โอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอวิดีโอหน้านะท่านผู้ชมสวัสดีครับ โหเวลาทำงาน